อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เจมส์ แมดดิสันทำให้แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้อุ่นใจมากขึ้นหลังจากเจ้าตัวยืนยันว่าจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอน กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีสร้างผลงานกับเลสเตอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเดินหน้าเจรจาเพื่อดึงกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปร่วมทัพในฤดูกาลหน้า กระนั้นในการตอบคำถามแฟนบอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีรายหนึ่งถามถึงอนาคตของแมดดิสันซึ่งตัวนักเตะก็เปิดเผยเองว่าจะอยู่กับจิ้งจอกสยามต่อไปอย่างแน่นอน ผมอยู่แน่นอนมันเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำการมาที่นี่ผมรักมัน นอกจากนั้นแมดดิสันยังได้กล่าวถึงช่วงที่ต้องกักตัวหลังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องหยุดลงสนามตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผมกำลังกักตัวเองเหมือนกับคนอื่นๆซึ่งมันเป็นช่วงที่ยากเพราะว่าเราต้องอยู่แต่ในบ้านแต่ต้องรักษาสภาพความฟิตเพราะเราไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้จะกลับมาได้ตอนไหน เราก็แค่ฝึกซ้อมส่วนตัวที่บ้านเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ทำงานร่วมกับทีมงานของเขาและส่งข้อมูลรวมถึงวิธีการซ้อมมาให้ผมดังนั้นผมจึงต้องรักษาความฟิตผมไม่ได้นั่งที่บ้านพร้อมจิบเบียร์หรือทานขนมเค้กคุณไม่ต้องห่วงถึงเรื่องนั้น ตัวแทนวาร์ดี้ เลสเตอร์ล็อกเป้าดาวยิงเป้าหมายเชลซีเสริมคม สื่อประโคมเลสเตอร์พร้อมออกล่ากองหน้าคนใหม่ภายหลังจากดาวยิงคนปัจจุบันอย่างวาร์ดี้เริ่มโรยราเต็มทีโดยเล็งเป้าหมายไปที่หัวหอกเนื้อหอมในลีกฝรั่งเศสซึ่งได้รับความสนใจจากเชลซีมากที่สุด เดลิเมลสื่อจอมขุดคุยแดนผู้ดีรายงานว่าเลสเตอร์ทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเรื่องกองหน้าคนใหม่ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งต่อจากเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงคนปัจจุบันโดยเตรียมจะยื่นข้อเสนอทาบทามวิกเตอร์โอซิมเฮนหัวหอกเนื้อหอมจากสโมสรลิวในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมทัพในช่วงหมดยุคโควิด สิบเก้า ในเร็วๆนี้ รายงานดังกล่าวระบุว่าโอซิมเฮนนั้นก่อนหน้านี้เคยได้รับความสนใจจากเชลซีและอินเตอร์มิลานแต่ดูเหมือนพวกเขาจะมีคู่แข่งมาร่วมแจมแล้วนั่นก็คือเลสเตอร์ซิตี้ที่มีความจริงจังในการคว้าศูนย์หน้าคนใหม่มาทดแทนวาร์ดี้ในวัย สามสิบสาม ปี และสามารถการันตีตำแหน่งตัวหลักให้ได้ต่างจากทีมยักษ์ใหญ่รายอื่นๆที่ไม่สามารถการันตีในเรื่องนี้ สำหรับโอซิมเฮนนั้นเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไนจีเรียปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามให้ริวไปแล้ว สามสิบแปด นัดซัดไป สิบแปด ประตู เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดศึกกับเลสเตอร์ในการแย่งตัวอัลเฟโด โมราเลสกองหน้าตัวเก่งของเรนเจอร์ หัวหอกชาวโคลัมเบียถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมอย่างมากหลังทำผลงานได้ดีในการเล่นให้เรนเจอร์ของกุนซือสเตเฟนเจอราร์ดในช่วงฤดูกาลนี้ ช่วงที่ผ่านมากองหน้าวัย ยี่สิบสาม กดไป ยี่สิบเก้า ประตูแม้จะมีข้อเสียเรื่องพฤติกรรมที่อารมณ์ร้อนและโดนไล่ออกบ่อยครั้งแต่สถิติการพังประตูก็เข้าตาบรรดาทีมใหญ่ของอังกฤษอย่างจัง ล่าสุดมีรายงานว่าขุนค้อนและเลสเตอร์ได้เดินหน้าเจรจากับเรนเจอร์เพื่อหวังดึงเจ้าตัวไปร่วมทีมโดยเฉพาะทางเลสเตอร์ที่กำลังมองหาตัวแทนในระยะยาวของเจมี่วาร์ดี้ที่ตอนนี้อายุอานามเริ่มมากขึ้น นอกจากสองทีมข้างต้นแล้วยังมีรายงานที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าวิลล่าและนิวคาสเซิลต่างให้ความสนใจเช่นเดียวกัน ดานิเอล จอห์นสันกองหลังจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของเลสเตอร์เผยถึงการใช้เวลาว่างนอกจากการฟิตร่างกายตามโปรแกรม และเรียกความฟิตจากสโมสร ผมยังติดต่อกับจอร์จเอปเปียและแอมิรัลมูสเคลในเฟซไทม์เป็นส่วนใหญ่และมักจะส่งข้อความเข้าไปในกลุ่มของเราพวกเรายังติดต่อกันตลอด มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้รู้ว่าทุกคนทำอะไรอยู่ผมเล่นเกมฟีฟ่าด้วยโดยส่วนใหญ่ก็แข่งขันกับน้องชายของผมมันเป็นการฆ่าเวลาไปในตัวรวมไปถึงการดูทีวี ผมเดาว่าทุกคนคงดู Netflix ซึ่งผมขอแนะนำ Money Heist ซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ในการดูซีรีส์และตอนนี้ผมก็ดูจบซีซั่นล่าสุดแล้วรวมไปถึง Elite ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ดีเช่นกัน แคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์กที่เฝ้าเสาให้กับเลสเตอร์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ลงสนามให้กับจิ้งจอกสยามไปแล้ว สามร้อยหกสิบแปด นัด ในพรีเมียร์ลีกแบ่งเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นัด กลายเป็นนักเตะที่คว้าชัยในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดกับเลสเตอร์ที่ แปดสิบสาม เกม อันดับสองเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่มีส่วนร่วมกับชัยชนะ แปดสิบสอง เกม ส่วนอันดับสามเป็นมาร์คอัลเบอร์ตันที่ หกสิบเก้า เกม นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ สิบ อันดับแรกที่คว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีกกับทีมมากที่สุดอันดับหนึ่ง แคสเปอร์ ชไมเคิล แปดสิบสาม เกม เจมี่วาร์ดี้อันดับสอง แปดสิบสอง เกม อันดับสาม มาร์คอัลเบอร์ตัน หกสิบเก้า เกม อันดับสี่ มูซี่อิเซต หกสิบแปด เกม โดยร่วมกับเวสต์มอร์แกนที่ หกสิบแปด เกมเท่ากัน อันดับหก แมตต์เอลเลียต หกสิบสี่ เกม อันดับเจ็ด นิวเลนนอน ห้าสิบเก้า เกม อันดับแปด ล็อบบี้ซาเวต ห้าสิบเจ็ด เกม อันดับเก้า สตีฟกัปปี้ ห้าสิบห้า เกม และอันดับสิบ ริยาดมาเรส ห้าสิบสี่ เกม